ยักษ์ T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ โอ้ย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  นี่เจ้ายักษ์บุกค่ะบุกป่าทั้งป่าเลยนะคะดูความ ต้นพวกนี้ก็จะเอาออกหมดนะคะยกเว้นต้น ต้นเนียงต้นลูกเนียงไม่เอาออก โอ้ยเราก็ไม่มีที่ยืนเนาะ ถ้าเราต้นพวกนี้ค่ะต้นบางแคต้นอะไรพวกไอ้ไม่รู้ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะเยอะแยะนี่ไม่จะเอาออกให้หมด ยกเว้นต้นเนียงข้างๆนะคะไม่เอาออก แล้วก็ตรงนี้เป็นป่ารกมาก แปลงนี้ถือว่ารกมาก ดูนะคะข้างๆ อันนี้เราตามตัวยักษ์มานิดนึง จริงๆบุกเข้าไปเยอะฝั่งนี้ก็รกนะคะดูความรก นี่เดี๋ยวเจ้ายักษ์ก็จะเอาเนี่ยยังมีต้นใหญ่ๆนี่เยอะแยะเลย ต้องเอาออกค่ะ อันนั้นหาเหลี่ยมหามุม อันไหนที่แบบว่าเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจะเอาออกให้หมด ต้นเนี้ยนี่เก็บไว้ได้เพราะลูกมันพอกินได้ ต้นพวกนี้ไม่รู้เก็บไว้ทำไมนะคะ เพราะว่าไม้ก็ไม่ใช้ประโยชน์อะไร เจ้ายักษ์เราหยุดหลายวันเลย วันนี้เดือนใหม่เริ่มงานใหม่ งานวันแรกค่ะ เข้าแปลง กดอะไรแปลงนี้ดูนิดนึง มันรกหลายปีแล้วค่ะแปลงนี้ ที่เขาไม่ตัดหญ้าไม่ทำอะไรเลยนะคะเขาปล่อยทิ้งไว้ รากน่าจะลึกนิดนึงต้นนี้ปกติเจ้ายักษ์สบายสบายต้นแค่นี้ เรียบร้อย หลายต้นค่ะต้นนี้พวกนี้ที่แต่ว่าที่ใหญ่ๆก็ ไม่กี่ต้นเล็กๆอะเยอะเลย แปลงนี้บุก เพราะว่ารก เราก็ไม่มีมุมยืนเลยนะจะบอกให้ ไม่เห็นเลยอยาก ทั้งใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ใช้ใบมีดดันนะคะใบมีดหน้าดัน ต้องช่วยกันทั้ง ทั้งใบมีดทั้งเครื่องตัดหญ้าไม่งั้นไม่ไหว เพราะว่าความที่แบบมันเป็นต้นพวกนี้เยอะเลย จริงๆรากก็ไม่ลึกเท่าไหร่เมื่อกี้แต่รากมันเยอะนะเมื่อกี้นี้ที่เอาออกไม่ค่อยลง ฝุ่นฟุ้ง แบบนี้เราตามไม่ได้นะคะ อันตรายเพราะว่าต้นพวกนี้มันใหญ่ๆอยู่ไม้มันกระเด็น เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่เขากลับมา <laughs> จัดการ ฝุ่น หน้าแล้งอย่างเงี้ยฝุ่นเยอะ อันนี้ต้นเนียงนะคะนี่ต้นนี้ ต้องเก็บไว้ค่ะ เยอะแยะค่ะตรงยอดแดงๆนู่นนะคะต้นเนียง อุ้ยหลายเยอะแยะค่ะหลายต้นมาก พอดีนะคนดูแลเมื่อเช้าเมื่อกี้ตอนเรียกมาเห็นบอกว่า ต้นเนียงเว้นไว้แล้วกันไม่ต้องโค่นไม่ต้องดันออก ความรก รกมาก นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะโอ้ยเดี๋ยวต้องหนีก่อนแล้วค่ะตอนนี้โอเคค่ะเดี๋ยวให้เจ้ายักษ์วิ่งไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ